สวัสดีครับ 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 สวัสดีทุกคนนะฮะ ขออนุญาตปรับกล้องนิดนึงนะครับ วันนี้ขออนุญาตทำเป็นคลิปเพราะว่า ตรงไหมเนี่ย ตรงไหมเนี่ย เสียงดังฟังชัดนะฮะ เสียงชัดเจนนะฮะ วันนี้ขออนุญาตทำเป็นคลิปอีกหนึ่งคลิปนะฮะ เพราะว่าคนสนใจกันเยอะ ประเด็นหลักๆที่เราจะคุยกันวันนี้หนึ่งหัวข้อที่คนถามผมเยอะเข้ามาว่า ตกลงแล้วเนี่ย อาชีพของเขาจะต้องคืนเงินเราชนะไหม เนื่องจากว่าอะไร บางคนเป็นข้าราชการ เป็นรัฐวิสาหกิจ กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน เทศบาล อบต. อสม. อสส. ถามผมเข้ามาเยอะ ซึ่งผมก็บอกไปแล้วว่าใจเย็นๆ ใจเย็นๆ คือบางคนแนะนำให้เขาไปกดยกเลิก กดยกเลิกที่จะรับสิทธิ์โครงการเราชนะ ซึ่งผมก็บอกเขาไปใน inbox หลายๆครั้งแล้วว่าอย่าเพิ่งยกเลิกนะครับ รอมติครม.ก่อน มันจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น บางคนยกเลิกแล้วไม่ทันฮะ เสียใจด้วยนะฮะ ท่านไม่ได้เพราะท่านยกเลิกสิทธิ์สละสิทธิ์ไปแล้วนะครับ แต่บางคนเนี่ยรอก่อน ผมบอกแล้วว่าให้ถึงวันที่ 18 ก่อน ทีนี้หลายคนก็เลยถามว่า แล้วอาชีพไหน ข้าราชการแบบไหนล่ะ ที่ตกลงแล้วเนี่ยจะต้องคืนเงินหรือยกเขาเรียกว่าอะไรนะยกเลิกหรือว่าสละสิทธิ์ไม่รับโครงการเราชนะ เดี๋ยวเราจะคุยกับท่านโฆษกกระทรวงการคลังดร.กัลยานะฮะให้ความชัดเจนหน่อยตกลงว่าอาชีพไหนควรจะต้องไปกดยกเลิก อย่างวันนี้วันที่15ใช่ไหมฮะวันที่15เนี่ยครม.เองเนี่ยก็มีมติออกมาอสสอสมท่านได้รับ ถ้าท่านคุณสมบัติถูกต้องนะฮะถึงท่านก็ได้รับโครงการเราชนะฮะลูกจ้างในที่นี้หมายความว่าบริษัททรัพย์ สมมุติว่าหน่วยงานกระทรวงกเนี่ยไปจ้างบริษัททรัพย์แล้วท่านสังกัดในบริษัททรัพย์ท่านได้นะฮะนี่ไงมันมีความแตกต่างกันแบบนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตต่อสายฮะนัดท่านไว้ขออนุญาตต่อสายนะครับเพื่อจะได้ให้เคลียร์เลยกระจ่างเลยว่าตกลงแล้วเนี่ยยังไงกันแน่แล้วจะทำยังไงต่อนะครับสักครู่นะครับเดี๋ยวต่อสายกับโฆษกกระทรวงการคลังมาชี้แจงให้ละเอียดเลยว่าตกลงแล้วเนี่ยใครที่จะต้องกดยกเลิกหรือไม่ยกเลิกโครงการเราชนะเพราะบางคนบอกว่าแหมไหนๆฉันได้แล้วอ่ะฉันจะยกเลิกหรือไม่ยกเลิกดีนะครับเดี๋ยวนะฮะหิวข้าวครับ <laughs> แป๊บหนึ่งนะครับวันนี้หูฟังสายหายไปด้วยนะครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ ขออนุญาตนะฮะสัญญาณไม่ชัดเจนนะฮะเดี๋ยวขอต่อสายอีกทีนะครับขอดูเบอร์ว่าเบอร์ถูกไหม โอเคงั้นเดี๋ยวขออนุญาตรับสายอีกหนึ่งครั้งนะฮะสักครู่ครับ เอาไม่ใช่รับสายสิกดโทรเนาะ วันนี้ไม่เห็นห้องน้ำแล้วนะฮะปิดแล้วขออภัยฮะ แสงไม่สวยแป๊บหนึ่งฮะ เปลี่ยนแสงก่อน โอเคดีขึ้นไหมอ้าวแบบนี้ดีขึ้นเพิ่มแสงอีกนิด โอเคฮะหน้าแจ่มแล้วฮะสักครู่ครับ
ฮัลโหล
สวัสดีครับอนุวัตจัดให้ครับท่านโฆษกครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ
สะดวกแล้วนะฮะคิวทองมากเลยครับ
อ๋อมาค่ะ อันนี้คุยเข้ารายการเลยหรือเปล่าคะหรือคุยกับคุณอนุวัฒน์เฉย
คุยกับผมแต่ว่าทำเป็นเทปไปแล้วครับเพราะว่าพรุ่งนี้ผมจะโพสต์แต่เช้าเพื่อให้คนได้เข้าใจกันนะฮะ
ๆค่ะค่ะ
ครับทีนี้เอาประเด็นที่วันนี้เราจะคุยกันนะครับดร.กัลยาฮะมีคนถามเยอะแล้วก็สับ
ฮัลโหลไม่ค่อยได้ยินเลยฮัลโหล
ได้ยินไหมครับได้ยินไหมครับ
ฮัลโหล
ฮัลโหลได้ยินไหมครับดร.ครับ
พอได้ยินบ้างค่ะแต่มันตัดแต่พอได้ค่ะพอได้ค่ะ
พอดีอยู่บนคอนโดสัญญาณอาจจะไม่ชัดเดี๋ยวผมจะพูดให้ดังขึ้นแล้วกันนะครับ
อ๋อ
อย่างนี้ฮะดร.ครับมีคนถามมาเยอะเลยว่าตกลงแล้วเนี่ยข้าราชการแบบไหนที่จะต้องกดยกเลิกไม่รับเงินเยียวยาครับเพราะว่าวันนี้มีมติครม.
ค่ะ ค่ะ
ออกมาเพิ่มเติมฮะ
ค่ะค่ะ มอนี่คือเพื่อความชัดเจนนะคะแต่จริงๆเนี่ยเรามัน
ครับ
อยู่ในตั้งแต่กฎเกณฑ์อยู่แล้วว่าข้าราชการพนักงานรัฐวิสาหกิจเนี่ยคือไม่ได้นะคะอันนั้นน่ะคือชัดเจนทีนี้เนี่ยถ้าดูว่าแล้วทำไมเขาถึงผ่าน
ครับ
ถังข้อมูลนะคะคือถ้าสมมติเป็นข้าราชการ ที่เรียกว่าข้าราชการเต็มตัวเลยเนี่ยจริงๆมีฐานข้อมูลอันนั้นเนี่ยเขาไม่น่าผ่านเขาไม่ผ่านการคัดกรองนะคะ
ครับ ครับ
แต่จะมีบางส่วนที่เป็นรัฐวิสาหกิจที่เราจะเป็นตรวจเช็คภายหลัง
อืม
ข้อมูลบางส่วนที่เราไม่มีก็จะเป็นการตรวจเช็คภายหลังอย่างเงี้ยค่ะรัฐวิสาหกิจเขาจะผ่านการคัดกรองมาพนักงานนะคะลูกจ้างรัฐวิสาหกิจเนี่ย
ครับ
อันนี้เนี่ยเขาก็จะต้องไม่เข้าร่วมนะคะเขาก็ไม่กดยืนยันเข้าร่วมหรือว่าสามารถที่จะ
ครับ
กดสิทธิ์ไม่เข้าร่วมเป็นพนักงาน รัฐวิสาหกิจนะคะทีนี้ถามว่าส่วนไหนที่เข้าร่วมได้เนี่ยค่ะก็คือจะเป็นส่วนที่เป็นลูกจ้างรายวัน
ครับ ครับ
นะคะคือถ้าคนที่เป็นรายเดือนนะคะข้าราชการรายเดือนอยู่แล้วรัฐวิสาหกิจหรือว่าลูกจ้างประจำลูกจ้างชั่วคราวที่ได้รับเงินเป็นรายเดือนโดยตรงจากรัฐอันนี้ค่ะเข้าร่วมไม่ได้แต่ถ้าเป็นลูกจ้างรายวันของหน่วยงานรัฐอันเนี้ยก็คือสามารถที่จะเข้าได้ถ้าเขาผ่านเกณฑ์คัดกรองนะคะ
ครับ ครับลูกจ้างรายวันนั่นหมายความว่าก็คือจ้างเขามีรายได้วันต่อวันต่อวันต่อวันเท่านั้นเองถูกไหมฮะ
ใช่ใช่แล้วค่ะเพราะ เป็นแบบรายวันต่อวันแล้วก็อาจจะเรียกว่าความมั่นคงในหน้าที่การงานก็จะต่างจากลูกจ้างชั่วคราวลูกจ้างประจำที่เราจ้างเป็นประจำไม่ได้มีเรียกว่าเลิกจ้างเขานะคะฉะนั้นลูกจ้างรายวันเนี่ยได้นะคะเข้าร่วมได้ไม่ต้องกดยกเลิกอะไรแล้วก็อาสาสมัครต่างๆค่ะพวกอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านอย่างเงี้ยก็ได้เพราะว่าเขาเข้ามาโดยการเป็นอาสาสมัครนะคะเขาไม่ได้เชิงลูกจ้างแต่ว่าเขาอันเนี้ยเขาก็จะได้รับค่าตอบแทนจากรัฐโดยตรงแต่ว่าเขาก็มีสิทธิ์ในการที่จะ
ครับ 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 ครับ
เรียกว่า เข้ามาร่วมโครงการเราชนะค่ะเพราะว่าเขาไม่ใช่มันไม่เหมือนกับว่าเราไปจ้างเขาทำงานเขาเป็นอาสาสมัครมาทำแล้วเขาก็ได้รับเบี้ยอะไรไปบ้างนะคะแล้วแต่ครั้งอย่างนี้เป็นต้นนะคะ
อ่า ครับ ครับครับ
ค่ะแล้วก็อีกอันหนึ่งที่จะบอกว่าที่เขาจะได้แม้ว่าเขาเป็นลูกจ้างที่ทำงานให้รัฐก็คือเป็นลูกจ้างตามสัญญาที่เป็นจ้างเหมาบริการของหน่วยงานรัฐที่จ้างผ่านบริษัทค่ะเช่น
คือจ้างผ่านทรัพย์ง่ายๆถูกไหมฮะ
อาจจะเป็นแม่บ้านค่ะแม่บ้านหรือว่าคนทำความสะอาดทำสวนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือหน่วยงานรัฐเนี่ยจ้าง
ครับ จ้างบริษัท A
บริษัทยามหรือจ้างบริษัทแม่บ้านแล้วบริษัทนี้ก็ไปจ่ายเงินให้กับเจ้าหน้าที่ของเขา
ครับ
อันเนี้ยค่ะก็คือเขาไม่ได้รับโดยตรงจากรัฐ
ครับ
นะคะค่ะอันเนี้ยเขาก็เข้าร่วมได้ค่ะ
ครับ ทีนี้มีคนถามเข้ามาเยอะฮะกำนันผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านเทศบาลนี่รับโดยตรงจากรัฐนี่ถือว่าไม่ได้
ค่ะ ไม่ได้ใช่ค่ะใช่ค่ะ
มีถามเข้ามาเยอะฮะพลทหารด้วยครับพลทหารนี่ตกลงว่ายังไงครับผมก็งงอยู่เหมือนกันฮะ
พลทหารนี่เป็นทหารที่รับราชการหรือไม่ใช่คะขอโทษที
เอาอันเนี้ยผมก็ถามก็แยกลำบากเหมือนกันผมก็เลยไม่รู้ว่าจะตอบเขายังไงเหมือนกันฮะท่านโฆษกครับ
ค่ะอันนี้พลทหารเดี๋ยวขออนุญาตนะคะอันนี้ลงในรายละเอียดมากเลยจะขออนุญาตไปถามเจ้าหน้าที่มาตอบคุณอนุวัฒน์อีกทีได้ไหมคะ
ได้ครับได้ครับเพราะว่ามันมีรายละเอียดอาชีพที่แบบเอ๊ะตกลงฉันเป็นข้าราชการหรือไม่ข้าราชการหรืออะไรยังไงซึ่งบางทีบางอาชีพผมก็ตอบให้ไม่ได้เหมือนกันแต่ว่าโดยหลักการที่ท่านโฆษกพูดก็คือว่าถ้าคุณรับเงินก็คือ หน่วยงานที่เป็น
รับต่อเนื่อง
เออ
เพราะว่ามันจะดูเหมือนกับว่าถ้าสมมุติว่ารับต่อเนื่องเพราะว่าตอนแรกจะดูเหมือนกับว่ามีอะไรระบบรองรับที่
ครับ
มีระบบรองรับได้รายได้ต่อเนื่องอะไรอย่างเงี้ยนะคะฉะนั้นถ้าได้รับเงินเป็นต่อเนื่องจากราชการอย่างเช่นเป็นรายเดือนเป็นอะไรอย่างนี้แล้วก็รับโดยตรงไม่ได้จะถูกเลิกจ้างหรืออะไรอย่างนี้นะคะอันเนี้ยก็จะไม่ได้อันนั้นคือ
ครับ
concept โดยภาพกว้างนะคะ
ใช่ใช่ใช่
ฉะนั้นคนที่ได้ก็จะเป็นลูกจ้างรายวันอาสาสมัครนะคะหรือว่าเป็นลูกจ้างที่เขารับจ้างกับบริษัทแต่ว่าเผอิญมาบริษัทมารับงานของรัฐ
ครับ
ทำงานของรัฐค่ะ
ครับ
ในเบื้องต้นนะคะจะเป็นแบบนี้ค่ะแต่ถ้าสมมุติรายละเอียดที่คุณอนุวัฒน์ถามเนี่ยต้องขออนุญาตไป
ครับ
ถามเจ้าหน้าที่ที่ดูในรายละเอียดนะคะ
ครับครับทีนี้ท่านโฆษก
ก็คือจะมีพลทหารใช่ไหมคะที่คุณอนุวัฒน์ถามมีอะไรอีกไหมคะ
ใช่ใช่ใช่พลทหารทีนี้มีหลายคนน้อยใจแล้วฮะท่านโฆษกเขาบอกว่ามันจะมี
ค่ะ
กลุ่มข้าราชการ บางข้าราชการที่เขาบอกเงินเดือนก็น้อย แล้วก็เหมือนคล้ายๆว่าเขาตกหล่นนะฮะเราจะมีมาตรการอะไรช่วยเหลือเขาไหมครับ
ค่ะ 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 อันนี้เนี่ยก็จะเป็นอีก ระยะถัดไปนะคะเพราะว่าอันนี้ก็คือเป็นเรียกว่าโครงการของเราชนะเดิมเนี่ยเขามาดูว่าสำหรับผู้ที่
ครับ
จากผลของโควิดนะคะก็อาจจะมีการถูกเลิกจ้างหรืออะไรทีนี้ในส่วนของข้าราชการเอง
ครับ
มีเงินเดือนน้อยเนี่ยแต่ว่าก็ไม่ได้ถูกเลิกจ้างก็มีเรียก่ว่าสวัสดิการยังมีรองรับอยู่นะคะสวัสดิการทางด้านรักษาพยาบาลต่างๆเนี่ยแต่ทีนี้เนี่ยโอเคก็มีเสียงมาเหมือนกันว่าก็มีข้าราชการที่
ใช ครับ
เรียกว่าเงินเดือนน้อยในการดูแลค่าครองชีพนะคะ
น้อยน้อยครับ ครับ
ฉะนั้นเนี่ยอันนี้ทางระดับนโยบายทางท่านนายกก็ได้สั่งการให้เร่งดูว่าจะมีอะไรมาช่วยเหลือในส่วนตรงนี้ได้บ้างแต่ต้องขอว่าก็จะเป็นจะคนเหมือนกับโครงการเราชนะนะคะ
ครับครับแต่มีแน่ใช่ไหมฮะเดี๋ยวเขาจะได้ชื่นใจขึ้นมานิดนึง
ค่ะค่ะ
<laughs>
ทีนี้ติดคุณอนุวัฒน์ตรงคุณหนุ่มตรงพลทหารนะคะ
พลทหารครับ ได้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 
ค่ะ เดี๋ยวถามให้ค่ะ
ได้ได้รบกวนนะครับถ้าทางท่านโฆษกวันนี้เดินสายเหนื่อยมากนะฮะต้องชี้แจงแล้วก็คิดไปด้วยทำงานไปด้วยนะฮะ
ค่ะ ค่ะ อ๋อค่ะทีนี้ประเด็นเผื่อคุณอนุวัฒน์ช่วยชี้แจงด้วยก็คือว่าที่เพิ่งออกเพรสไปเพิ่งเมื่อกี้เลยค่ะไม่กี่สิบนาทีเนี่ยตอนทุ่มหนึ่งก็คือว่า
ครับ ยินดีเลยครับ
เนื่องจากคนต่อคิวเยอะมากเราก็เห็นนะคะตามเพรสที่ออกมา
ที่ไปกรุงไทยใช่ครับ
ค่ะทีนี้เนี่ยเราก็เลยพิจารณารีบเร่งก็คือ ขยายระยะเวลาค่ะไปจนถึงวันที่5มีนา
ครับ
ก็จะได้ค่อยๆค่อยๆทยอยกันไปนะคะ
ครับครับทีนี้ไทม์ไลน์ของคนที่ไป
ค่ะ
ลงฮะได้ยินนะครับได้ยินไหมครับ
ค่ะค่ะค่ะ
ไทม์ไลน์ของคนที่ไปลงทะเบียนที่แบงก์กรุงไทยไทม์ไลน์ก็จะใช้เวลาในการตรวจสอบนานกว่าคนที่ไปลงในออนไลน์เราชนะทั่วไปถูกไหมฮะ
ค่ะ ก็จะยังมีไทม์ไลน์ในการตรวจสอบนะคะสมมติว่ากลุ่มที่เดิมเนี่ยบอกว่าวันที่15ถึง25นะคะ
ใช่ครับ
ก็จะทราบผลก่อนภายในวันที่4มีนานี่คงจะทราบผลแล้วก็จะได้รับเงินก็จะเข้าวันศุกร์นะคะ
อืม ครับ
สำหรับเงินจะคล้ายคลึงกับบัตรสวัสดิการคือวงเงินเข้าวันศุกร์
ครับ
ก็วันที่5มีนาค่ะ
อืม
ก็ยังอยู่ในระยะเวลานะคะของเดือนมีนาแล้วถ้าตอนนี้ที่ขยายระยะเวลาไปจนถึงวันที่5มีนาอีกหมายถึงคนที่สมัครนะคะ
อืม ครับ
สมัครได้เรื่อยๆเนี่ยก็ถึง5มีนาก็จะเป็นการทยอย
ครับ ทยอยได้
ให้เงินนะคะค่ะก็จะเป็นอาจจะเป็น12มีนาหรือ19มีนาอย่างไรก็ตามก็ยังอยู่ภายในเดือนมีนานะคะแล้วก็
ครับ ครับ
ท่านก็จะมีระยะเวลาในการใช้วงเงินเนี่ย2เดือนนะคะ
ครับ
ปลายพฤษภานะคะค่ะ
ครับครับครับท่านโฆษกครับ
ค่ะค่ะ
ไทม์ไลน์ของคนที่ลงทะเบียนเราชนะปกติยังเป็นไทม์ไลน์ปกติที่กระทรวงการคลังแจกให้ไหมครับคือทบทวนสิทธิ์เป็นรายรอบๆรอบๆไปอะครับอันนั้นถูกไหมฮะ
ใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะก็มากดทบทวนเมื่อไหร่ก็ได้ถ้าท่านกด อยู่ภายในวันที่21นะคะอาจจะต้องขออภัยถ้าจำไม่ได้21หรือ22กุมภาเนี่ย
ครับ
ก็จะมี วงเงินออกมาให้ท่านได้ก่อนที่ทบทวน อีกจนถึงวันที่ 8 มีนา
ครับ
อันนั้นก็จะออกมาในอีกครั้งหนึ่ง
ครับครับผมไปกดทบ
ค่ะ จะเป็นไทม์ไลน์อย่างที่แจกไว้ค่ะไม่ได้มีเปลี่ยนค่ะ
ครับครับ ผมไปกดทบทวนสิทธิ์ก่อนได้ไหมฮะสำหรับผมไปอยู่ข้างหลังหรือมันก็จะไม่ขึ้นอะไรขึ้นมา
หมายความว่าไงคะหมายความว่ายังไม่ได้ทราบว่าผ่านหรือไม่ผ่านเหรอคะต้องทราบว่าผ่านหรือไม่ผ่านก่อนนะคะจะไปทบทวนสิทธิ์เพราะว่าถ้าท่านผ่าน
ใช่ คือ
นะคะก็ได้เงินถูกไหมคะ
ครับใช่ครับแต่ตอนนี้มีคนสอบถามเข้ามาเยอะเนื่องจากว่าโอเคแหละเขาได้โครงการเราชนะ
ได้ยินเสียงอีกแล้วค่ะ
ได้ยินไหมฮะได้ยินไหมฮะ ฮัลโหลท่านโฆษกครับ
ฮัลโหลค่ะค่ะ
ได้ยินนะครับคือบางคนเนี่ยได้โครงการเราชนะแล้วครับแต่
ไม่ได้ยินเลยค่ะ
ไม่ได้ยินเหรอครับเดี๋ยวนะฮะ ผมขออนุญาตนะครับ ฮัลโหลอันนี้ท่านโฆษกได้ยินไหมครับ